ทำอะไรอะแม่
หาดักแด้อยู่ไง งงเหรอ เคยกินปะ
เคยกิน
นี่ทุกคน ก้อยดักแด้ค่ะ เก็บจากต้นเลยนะเนี่ย แม่ตาล้อเล่น มาค่ะ เดี๋ยวกินให้ดู ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินไหมนะ แต่แม่ตาชอบ ทุกคนเนี่ย มาดูมาดูมาดูใกล้ๆ นี่นะ แล้วก็เคี้ยวแบบนี้นะ อร่อยมาก มาดู มันจะเป็นแบบว่า มีพริก มีหอม มีใบมะกรูดนะคะ แล้วมันจะกินแบบมันอ่ะ อร่อยอ่ะ บางคนก็กินไม่เป็นนะ ตัวดักแด้ หรือตัวหนอน หนอนผีเสื้อ ใช่เปล่า ใช่ไหม
ใช่
เออ ทุกคนเคยเก็บไหมแม่ตาเคยหานะ มันอยู่ตามใบกล้วยอะ ดักแด้ แต่อันนี้คือไม่ได้หานะ คือซื้อกิน <laughs> มาอร่อย กินด้วยกันมาเร็ว